สวัสดีครับทุกคน ผมกุ้งอร่อยเหาะ วันนี้ผมจะมาทำว่าวจุฬาทุกคน ว่าวจุฬาภาคกลางนะ ที่ว่าปีกมันสั้นๆน่ะ แล้วก็ที่หัวมันยาวๆทุกคนเหมือนเรือนะ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้กำลังเหลาไม้ปีกอยู่ทุกคน 120 เซน เป็นทรงของภาคกลาง แต่ว่าในแบบของกุ้งอร่อยเหาะนะ สูตรของกุ้งอร่อยเหาะเองทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำไว้เล่นนะทุกคน จะเอาไปติดที่ร้านส้มตำ อยากรู้ไหมว่าร้านไหนทุกคน อร่อยมากร้านนี้ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะทำแบบว่าลายไทยติดให้สวยๆนะที่ปีกทุกคน เขาสั่งมาทั้งหมด 3 ตัวนะทุกคน ร้านพี่โอด้านั่นเอง เป็นร้านส้มตำนะครับผม ร้านโคตรลาว โคตรลาวเลย นี่ ให้ปีกมันแบบว่าไม่อ่อนมากนะ ก็โค้งพอประมาณ แบบว่าพอสวยงามมาทุกคน เนี่ยประมาณนี้ ปกติก็ทำแต่ว่าวจุฬาภาคใต้นะทุกคน ภาคกลางนี่ไม่ค่อยจะทำนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะออกภาคกลางหรือว่าออกอะไรกันแน่นะทุกคน แล้วไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่ามันน่าจะขึ้นแหละ เดี๋ยวพอเขาพาไปขึ้นไว้ข้างขวา เอาไปติดไว้ที่ขวาร้านทุกคน ขึ้นทั้งปีทั้งชาติเลย มันเท่ากันหรือยังวะ ให้โค้งแบบนี้ทุกคนให้โค้งแบบนี้ สวยงามมาก แต่ฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้มันยังแข็งอยู่ทุกคนเราต้องมาเหลาประมาณช่วงตรงแถวเดียวนี้นะ มันเหลาให้มัน โค้งเท่าๆกัน ปีกออกมาจะได้สวย ว่าวตัวไหนถ้าปีกสวยนะทุกคนถ้าปีกโค้งเท่ากันนะขึ้นดีแน่นอน โอเคทุกคนเดี๋ยวข้ามไปดูขั้นตอนต่อไปเลยทุกคน
ติดลายไทยนะทุกคนตัวนี้เป็นว่าวจุฬาภาคกลาง ซึ่งเพิ่งเคยทำครั้งแรกแหละเพื่อที่จะเอาไปโชว์ที่ ร้านโคตรลาวนะครับขายส้มตำนั่นแหละทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาติดลายไทยกันนะ นี่ เขาสั่งมา3ตัวทุกคนมีลายธงชาตินะแล้วก็ สีเงินสีทองนะเพื่อไปติดประดับร้าน ให้เป็นสิริมงคลนะครับผม
ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนที่ว่าเหลาไม้อะไรก็ไม่ได้ถ่ายดูทุกคนเพราะว่ารีบมากเป็นงานด่วนมากทุกคนนะ สั่งมาทีเดียว3ตัวเลยก็ตอนนี้กำลังติดลายแล้วเดี๋ยวติดเสร็จเดี๋ยวกุ้งอร่อยเหาะจะมาโชว์ให้ดูนะว่ามันจะ สวยงามขนาดไหนนะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะไม่ได้ไปลงนะพอทำเสร็จก็ไปติดข้างขวาเลยทุกคนรอชมนะครับผม